สวัสดีครับ พบกับผมช่องน้องใหม่ทาง YouTube ชื่อช่องว่าบ่าวเกาะใหญ่ ทวดเจ้าพุ่มแดงโค๊ะนะครับ เป็นช่องที่ อนุรักษ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมของบ้านเกิดนะ ผมจะเริ่มจากกระแสสินธุ์บ้านเกิดของผม แล้วก็ไปต่อๆ ไปนะครับ ว่าตรงไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ครับ ก็บ้านผมก็กระแสสินธุ์นะครับ แลโปยนะครับ <laughs> แลโปย แลโปยนะ ก็ไม่ใช่จำได้เม็ดนี่ครับ ผมก็จะ <laughs> ไล่เรื่องในหัว ครับผม ก็เกาะใหญ่นะครับ หรืออำเภอกระแสสินธุ์ ก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสงขลา แยกเป็นกิ่งอำเภอกระแสสินธุ์ในปี พ.ศ. 2521 นะครับ และยกฐานะเป็นอำเภอกระแสสินธุ์ในปี 2537 ครับ โดยมีชื่อว่ากระแสสินธุ์ ซึ่งหมายความว่าเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำนะครับ ผมจะเริ่มจากตำบลผม เกาะใหญ่นะครับ เกาะใหญ่มันเป็นทะเลล้อมรอบเลยครับ แล้วก็มีคลองตัด ก็เลยเป็นเกาะไปเลย ก็เลยเรียกเกาะใหญ่นะครับ คำขวัญของอำเภอกระแสสินธุ์บ้านผมนะครับ หลวงพ่อเดิมคู่บ้าน ดอกบัวบานทั่วถิ่น ทาราลินทั่วเมือง สมเด็จเจ้าลือเลื่อง เมืองสะตอพันธุ์ดี แหล่งโลมาอิราวดีแดนใต้นะครับ <laughs> ก็คือนี่เอาสิ่งดีๆ ขึ้นมาเป็นคำขวัญนะครับ สิ่งที่แบบเป็นจุดเด่นนะครับ ก็ผมมีการไล่ปงไล่ปลาไล่ตดปล่อยปลาเหมือนกันนะ เพราะว่า <coughs> เป็นอาชีพเสริมครับ ก็เลยสนใจครับ <laughs> สนใจเกี่ยวกับพระ ครับผมเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะครับ เริ่มจากสมเด็จเจ้านะครับ เริ่มจากสมเด็จเจ้า มันมีอยู่ในตอนหนึ่งของคำขวัญว่าสมเด็จเจ้าลือเลื่องนะครับ ผมจะเริ่มจากสมเด็จเจ้า จะเผยแผ่นะครับ ให้ทุกคนได้รู้ความเป็นมาในการสร้าง รู้ความเป็นมาว่าสมเด็จเจ้านี่คือใคร เป็นไรกับหลวงปู่ทวด เป็นไรกับสมเด็จเจ้าเกาะยอ ที่ไปที่มานะครับ พอสังเขปนะครับ แล้วก็ โอ้ สมเด็จเจ้านี่มีประวัติมาครับ <laughs> เพื่อนๆ ก็ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ช่องผมกันนะ จะทำสาระดีๆ แล้วก็เผยแผ่วัฒนธรรมบ้านเรานะครับ แล้วก็ขยายออกไป ผมคิดว่าผมจะขยายออกไปทีละสเต็ป สเต็ป สเต็ป คือว่าตรงไหนมีดี ตรงนู้น ตรงนู้นมี จะไป มาจบสิ้นในอำเภอเราแล้วก็จะไปอำเภออื่นต่อในจังหวัดสงขลานะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเกาะใหญ่ ทวดพุ่มเจ้าแดงโคนะครับ <laughs> ชื่อนี้ ผมตั้งขึ้นมาเพราะว่าผมเอาพระที่ผม นับถือนะครับก็คือ ทวดก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ พุ่มหมายถึงว่าทวดพุ่มวัดรายปัตตานีผมไปอยู่ตรงนั้นมา10 กว่าปี ไปดูแลตรงนั้นมา10 กว่าปี ทวดเจ้า ทวดเจ้าสมเด็จเจ้านะครับ <laughs> พุ่มก็คือทวดพุ่มแดงก็คืออาจารย์แดงอาจารย์แดงคือยังมีชีวิตอยู่นะครับอยู่วัดลายปัตตานี โคกก็คือวัดประโคกนะครับ <laughs> ทวดเจ้าพุ่มแดงโคตัวเองยังจำไม่ค่อยได้ที่เจอจองตัวเอง <laughs> ครับเป็นน้องไหมจริงๆสดๆร้อนๆป่วยกัน นะ ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมสวัสดีครับ